สวัสดีค่ะ ที่คำพรมาลาล้ำนักวิชาการศึกษาสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาสพฐค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีโครงการดีๆมาฝากเด็กๆนักเรียนสพฐทุกคนค่ะนั่นก็คือโครงการเด็กดีของสังคมประจำปี 2565 ซึ่งโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินและสพฐที่มีความตั้งใจจะมอบทุนการศึกษาจำนวน 200 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมทั้งสิ้น 1 ล้านบาท ให้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในสังกัดสพฐ ที่มีคุณสมบัติของความเป็นเด็กดีใน 3 ประเด็นหลักได้แก่ 1. ความกตัญญู 2. มีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสถาบันสำคัญของชาติ และ 3. มีจิตอาสาร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กดีของสังคม และช่วยสนับสนุนการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง เพื่อให้สังคมได้รับรู้และเห็นแบบอย่างและร่วมแรงร่วมใจกันส่งเสริมการเป็นเด็กดี ซึ่งเกณฑ์การพิจารณา ใบสมัครและผลงานของนักเรียนนะคะ มาจาก 2 ส่วนคือ 1. ลักษณะพื้นฐานจำนวน 10 คะแนน และ 2. ลักษณะดีเด่นจำนวน 90 คะแนน รวมทั้งสิ้น 100 คะแนนค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินที่มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ การเป็นเด็กดีของสังคมนั้นมีทั้งการทำความดีช่วยเหลือครอบครัวตนเอง การเป็นพลเมืองที่ดี มีความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความรักเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และที่สำคัญมีผลงานที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วในปีการศึกษา 2562 2563 และ 2564 ซึ่งผลงานนั้นแสดงถึงความมีจิตอาสา มีการช่วยเหลือสังคมและชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่อย่างเป็นระบบ ร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา มีกระบวนการคิดวิเคราะห์ค้นหาได้แก่ 1. ปัญหาคืออะไร 2. สาเหตุมาจากอะไร 3. เป้าหมายที่จะแก้ปัญหานั้นๆคืออะไร และ 4. ทางแก้ที่จะคลี่คลายปัญหาลดทอนปัญหาจะทำอย่างไร และมีการลงมือปฏิบัติ ตามแนวทางไม่น้อยกว่า 2 เดือน มีการรายงานผลมาเป็นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็คือโครงงานคุณธรรมค่ะ โครงงานคุณธรรมเป็นการฝึกฝนเพื่อให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่ดี รับผิดชอบต่อสังคมอย่างมีปัญญา มีกระบวนการคิดวิเคราะห์และทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ และผลตอบแทนของการเป็นเด็กดีของสังคม ที่ทำงานวางแผนกันอย่างเป็นระบบผ่านโครงงานคุณธรรมนั้น ย่อมมีคนเห็น มีคนรับรู้และต้องการให้กำลังใจ นั่นก็คือธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ ธนาคารออมสินและสวท.หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ที่ได้รับกำลังใจในครั้งนี้เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะส่งต่อความรักความศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น อีกทั้งโครงการเด็กดีของสังคมจะเป็นแบบอย่างที่จะให้องค์กรสนับสนุน สนใจด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันจะส่งเสริมให้ประชาชน ได้มุ่งเน้นในการนำหลักคุณธรรมและจริยธรรมมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น โครงการเด็กดีของสังคมประจำปี 2565 เปิดรับใบสมัครและผลงานแล้วนะคะ ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 มกราคม น้องๆที่มีผลงานโครงงานคุณธรรมที่ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รีบๆส่งมาได้เลยค่ะ โดยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนวิถีพุทธ หัวข้อข่าวสารสนก ข้อที่ 382 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0868796857 และ 022885879 อย่าลืมส่งใบสมัครเข้ามากันนะคะ ขอบคุณค่ะ